การพาลูกๆออกมาเล่นนอกบ้าน จะช่วยให้เด็กๆมีประสบการณ์ และเกิดการเรียนรู้จากสภาพแวดล้อมใหม่ๆ การที่เด็กได้เคลื่อนไหวร่างกาย ออกไปสำรวจสิ่งต่างๆ จะช่วยในการพัฒนากล้ามเนื้อให้มีความแข็งแรงมากขึ้น แถมยังทำให้อารมณ์ดี รู้สึกสนุกสนาน และมีความสุข ซึ่งจะนำไปสู่พัฒนาการทางอารมณ์หรือ อี คิว ที่ดีได้อีกด้วยค่ะ คุณแม่เองก็เตรียมความพร้อมในการพาลูกออกไปเล่นนอกบ้าน ด้วยการเลือกใช้ OSOJI ALCOHOL SPRAY เป็นผลิตภัณฑ์สูตรอ่อนโยนสำหรับเด็กโดยเฉพาะ ไร้สารตกค้าง ไม่มีสารเคมี ผลิตจากแอลกอฮอล์ food grade ความเข้มข้นแอลกอฮอล์มาตรฐาน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมาะกับทุกคนในครอบครัว สามารถฉีดมือได้โดยไม่ต้องล้างออก ที่สำคัญผ่านการทดสอบคุณภาพจากสถาบันชั้นนำด้วยนะคะ OSOJI ALCOHOL spray ใช้งานง่าย พกพาสะดวก และปลอดภัยสำหรับเด็ก คุณแม่เองก็มั่นใจในการปกป้องเด็กๆจากเชื้อโรคที่เรามองไม่เห็น ทำให้เด็กๆสนุกกับการเล่นได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ มีโอโซจิไว้อุ่นใจแน่นอนค่ะ